ปัญหาน่ารำคาญปัญหายืดเยื้อโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องเงินเรื่องทองเดือนนี้มีโอกาสจบผมกำลังพูดถึงดวงราศีพฤษภประจำเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนื้อหาคลิปนี้รับชมรับฟังได้ทั้งแบบราศีและลัคนา คือเกือบตลอดเดือนนี้ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนหรือดาวตัวตนของคนราศีพฤษภไปสถิตเรือนอริแล้วได้มาตรฐานดีเรียกว่าเกษตรหรือเกษตราธิบดีดาวเจ้าเรือนเป็นเกษตรในเรือนอริเปรียบเหมือนพระเอกนางเอกในแดนโจรเพราะอริคือปัญหาอุปสรรคและศัตรูหมู่มารส่วนเกษตรหรือเกษตราธิบดีเนี่ยก็หมายถึงความสมบูรณ์นั่นทำให้เดือนนี้ราศีพฤษภจะต้องแข็งแรงและแข็งแกร่งแข็งแรงคือสุขภาพร่างกายเนี่ยเจ็บไข้ได้ป่วยไม่มีแข็งแกร่งก็จิตใจกล้าหาญชันชัยถึงขั้นกล้าลุยเข้าไปในดงแดนอรินั่นคือการเข้าไปจัดการปัญหาอุปสรรคที่ลุมล้อมลุมเร้าหรือเรื่องที่คาราคาซังวนเวียนอยู่กับท่านหลายเพลาแล้วก็สำเร็จราบคาบหมดตั้งแต่เรื่องเงินเงินทองทองเป็นหนี้เป็นสินคาราคาซังหลบหน้าเจ้าหนี้ตั้งแต่ปีกระนู้นเพราะไม่มีจ่ายเขาดาวศุกร์มาตรงนี้ราศีพฤษภจะกำเงินไม่ต้องให้เขาตามอะแต่เดินไปหาเขาเองบอกเอ้านี่ทั้งต้นทั้งดอกข้าวของเครื่องใช้บ้านช่องห้องหอที่ก่อนหน้านี้แต่ไหนแต่ไรพังชำรุดเสียหายไม่มีเงินซ่อมไม่มีตังเปลี่ยนจำเป็นต้องใช้ทั้งที่เสียทั้งที่ไม่สมบูรณ์ถึงครั้งนี้เช่นเดียวกันครับก็จะมีเงินซื้อใหม่หรืออย่างน้อยก็ซ่อมแซมให้ใช้ได้ดีคืนสภาพความสมบูรณ์ดาวศุกร์เรือนอริยังหมายความถึงการเข้าไปจัดการปัญหาที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับราศีพฤษภทั้งปัญหาส่วนตัวปัญหาเรื่องงานไม่ว่าจะเพิ่งเกิดขึ้นหรือเกิดมานานแล้วทุกอย่างทุกเรื่องแค่ราศีพฤษภลุยลุกขึ้นมาจัดการไม่ว่าจะหนักหนาสาหัสใหญ่โตขนาดไหนท่านก็จะจัดการสำเร็จราบคาบอย่างไม่น่าเชื่อด้วยอิทธิพลของดาวศุกร์เป็นเกษตรเรือนอรินี่แหละครับกับเหนืออื่นใดตอนนี้ดาวพฤหัสบดีดาวเจ้าเรือนราพะและดาวเจ้าเรือนวินาศก็เดินเร็วข้ามราศีสถิตเรือนสหัชชะมาตรฐานดีอีกคือเป็นมหาอุดดาวพฤหัสเดินมาครั้งนี้เหมือนเป็นการทดลองงานก็มาอยู่ประมาณสามเดือนก่อนถอยกลับคืนเข้าสู่เรือนกดุมภะดาวพฤหัสเข้ามาทดลองงานเหมือนคนทำงานช่วงโปรนั่นแหละครับต้องเร่งสร้างผลงานสร้างงานให้โดดเด่นเพื่อการยอมรับลาภะมาสหัชชะแปลว่าราศีพฤษภต้องมีโอกาสสร้างผลงานสร้างความโดดเด่นจงเป็นที่ยอมรับของผู้คนของสังคมแวดล้อมหรือจากที่ราศีพฤษภไม่ได้รับการยอมรับจากผู้คนแวดล้อมดาวพฤหัสสถิตตำแหน่งนี้จะเกิดสิ่งที่เรียกว่าสถานการณ์สร้างวีรบุรุษคือหมายความว่า จะเกิดเรื่องราวเกิดเหตุการณ์อะไรบางอย่างทำให้ราศีพฤษภได้พิสูจน์ตัวเองนำมาซึ่งการยอมรับยกย่องนับถือจากคนรอบข้างกับสิ่งที่ตามมาคือเงินทองรายได้ก็จะไหลมาเทมาได้มาจากไหนก็ได้มาจากผู้คนจากสังคมแวดล้อมที่ยอมรับท่านนั่นแหละครับกับอีกการหนึ่งดวงดาวตำแหน่งเดียวกันนี้คือดาวพฤหัสยังเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะมรณะมาสหัชชะจะเกิดสิ่งเกิดเรื่องที่ไม่คาดคิดกับราศีพฤษภสิ่งนี้เรื่องนี้เป็นเรื่องดีเป็นสิ่งดีนะครับสร้างความมั่นคงทั้งเงินทองชื่อเสียงและหน้าที่การงานองค์ประกอบดวงดาวสองตำแหน่งนี้จะช่วยพลิกชีวิตราศีพฤษภเพียงแต่ว่ายังมีดวงดาวอีกดวงคือมฤตยูอยู่ในเรือนเกิดซึ่งดาวดวงนี้ทำให้ชีวิตไม่นิ่งนั่นหมายความว่าดวงดีดวงรุ่งจะมานั่งสบายชี้นิ้วสั่งงานในห้องแอร์ตลอดทั้งวี่ทั้งวันเป็นไปไม่ได้หรือทำงานประจำตำแหน่งหน้าที่การงานที่ท่านได้รับมอบหมายเนี่ยตอนแรกเขากำหนดไว้ว่าขอบข่ายงานก็ประมาณนี้แหละก็อย่าไปเชื่อเขานะครับเพราะเอาเข้าจริงเดี๋ยวตรงนี้เพิ่มตรงนั้นตัดออกไปไม่เว้นกระทั่งคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นแนวไหนเกี่ยวกับงานอะไรธุรกิจอะไรสิ่งที่ว่าแน่ๆพร้อมขยับเปลี่ยนแปลงตลอดเวลาด้วยอิทธิพลพลังงานดาวดวงนี้มฤตยูเพราะว่าตัวตนหรือความหมายของดาวดวงนี้นั้นผมพูดบ่อยมากๆอยู่ตรงไหนจะก่อเกิดการหมุนไปหมุนมาไม่ได้หยุดอย่างถ้าพื้นชะตาของใครก็ตามวางดวงดาวผูกดวงปรากฏว่ามฤตยูสถิตเรือนการเงินหรือตำแหน่งกดุมภะก็จะทำให้คนคนนั้นเนี่ยรวยไม่ทนจนไม่นานตอนร่ำรวยมีเงินมีมากขนาดไหนก็ตามไม่ช้าไม่นานพลังงานดาวดวงนี้ก็จะขับเคลื่อนให้เงินนั้นหมดไปไม่ใช่หมดธรรมดานะแต่หมดเกลี้ยงกระเป๋าห้าบาทสิบบาทก็อาจจะไม่เหลือติดแล้วใครเห็นใครรู้แบบนี้อย่าได้ไปดูถูกชนะเผลอแป๊บเดียวอิทธิพลดาวดวงนี้ก็หมุนเงินเข้ามาทำให้คนคนนี้กลับมาร่ำรวยมั่งคั่งยิ่งกว่าเดิมเงินมากกว่าเก่าซะอีกครับทีนี้ช่วงนี้ต่อไปอีกถึงนู่นเลยครับกลางปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง มฤตยูสถิตเรือนราศีพฤษภตำแหน่งตัวตนของคนราศีพฤษภจึงเป็นเหตุผลที่นำเรียนว่าดวงดีก็จริงแต่ชีวิตท่านไม่มีวันนิ่งต้องเตรียมพร้อมรับการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาตลอดเวลาอย่าได้ประมาทแล้วเดือนนี้นั้นถ้าท่านเผชิญปัญหาเห็นอุปสรรคอะไรก็อย่าหนีอย่ากลัวลุยเข้าชนเดินเข้าหาไม่ต้องไปตกว่าถ้าลุยเข้าไปแล้วถ้าแก้ไม่ได้ล่ะถ้าลงมือทำไม่ได้อย่างที่คิดล่ะอย่ากลัวก่อนลุยถ้าท่านหนีปัญหาไม่ตัดสินใจจัดการช่วงนี้ช่วงเวลานี้โอกาสดีๆโชคลาภงามๆที่จะเข้ามาในชีวิตแทนที่จะเป็นเงินก้อนใหญ่แทนที่จะเป็นชื่อเสียงที่ได้รับการยอมรับคนรอบข้างอาจจะเป็นแค่เงินเล็กๆเป็นคำชื่นชมของคนแค่ไม่กี่คนซึ่งไม่ได้สร้างความเปลี่ยนแปลงความสำเร็จอันน่าพึงพอใจให้กับท่านแม้แต่น้อยดังนั้นปัญหารอบนี้ครับลุกขึ้นลุยลุยครับลุกขึ้นสู้ ความรักครอบครัวคนมีคู่ความรักความสัมพันธ์เกือบจะมั่นคงนะแต่ว่ามีเหตุมีประเด็นที่ทำให้แฟนท่านเคลือบแคลงสงสัยทั้งที่ท่านไม่ได้ทำอยู่ๆญาติๆของแฟนเข้ามาบอกว่าไปฮ่องกงมาไปเจอท่านเดินอยู่กับสาวจีนไม่ได้เดินธรรมดานะเดินจับมือสนิทแนบแน่นแล้วก็จูงเด็กตัวเล็กๆคนหนึ่งด้วยทำไมชักจะจำผัวแกไม่ได้ใช่แน่ๆนี่นี่ดูรูปเลยญาตินะหวังดีถ่ายรูปมายืนยันแต่ว่าถ่ายไกลมากบอกว่าที่จริงเห็นชัดตั้งแต่นั่งในร้านแล้วแต่ไม่อยากเข้าไปทักแล้วก็ไม่กล้าถ่ายเพราะมันใกล้กันมากต้องรอให้ออกจากร้านก่อนประเด็นคือว่าช่วงเวลาที่ญาติคนนั้นมาบอกแฟนเนี่ยเป็นช่วงเวลาที่ราศีพฤษภไปดูงานที่โรงงานบางปะกงออกจากบ้านกลับบ้านวันเดียวกันเลยกับทริปของญาติที่ไปฮ่องกงเขายืนยันบอกว่าฉันอยู่บางปะกงอยู่บางปะกงพูดยังไงเมียก็ไม่เชื่อผัวก็ไม่ฟังนี่ไงหลักฐานมึงอยู่ฮ่องกงไม่ใช่บางปะกงคนโสดราศีพฤษภครับคบใครช่วงนี้ระวังถูกหลอกเสียเงินเสียทองมาดีคุยดีครับโคตระน่าเชื่อถือนั่นแหละครับตัวดีเลยเล่าว่าทำงานหน่วยสืบสวนพิเศษทำงานสำคัญอยู่มีรูปมีเรื่องเล่าใจถนัดเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งมันจะจริงเหรอมันจะใช่เหรอแต่ยังว่าครับคนเราความรักความเหงามันบังตาคิดเองเออเองว่าน่าจะใช่มั้งคงไม่หลอกหรอกถึงหลอกก็ไม่เป็นไรเพราะฉันไม่มีอะไรจะต้องเสียเนี่ยคิดแบบนี้สุดท้ายกว่าจะรู้ตัวครับเสียทั้งเงินเสียทั้งชื่อเสียงอาจจะต้องไปพัวพันปัญหาคดีความเรื่องยืดเยื้อที่ต้องตามแก้ไขอีกต่างหาก สุขภาพอุบัติเหตุเกี่ยวกับของมีคมทุกชนิดโดยเฉพาะที่เป็นใบมีดใบพัดติดมอเตอร์จะใช้งานอะไรตรวจตราดูดีๆครับก่อนกดปุ่มสตาร์ทน็อตตัวไหนหลุดหรือเปล่าฝาครอบหายหรือไม่ถ้าเพิ่งซื้อมาก็อ่านวิธีใช้อย่างละเอียดเพราะตามเกณฑ์ชะตาใบมีดใบพัดที่ว่านั้นมีโอกาสหลุดกระเด็นโดนน่องโดนขาเกิดเป็นบาดแผล เสี่ยงโชคโชคลาภตอนต้นเดือนหนึ่งพฤศจิกายนหมายเลขนำโชคจะอยู่ที่เครื่องมือสื่อสารประจำบ้านคือถ้าที่บ้านท่านยังมีโทรศัพท์บ้านเลขโทรศัพท์เบอร์เบอร์โทรศัพท์บ้านสองตัวสามตัวท้ายเนี่ยนำหมายเลขนั่นแหละครับไปใช้เสี่ยงโชคแต่ถ้าบอกไม่มีโฮ้ยอาจารย์นี่มันยุคไหนแล้วก็เป็นเบอร์โทรศัพท์ของพ่อของสามีเช่นเดียวกันครับเลขท้ายสองตัวเลขท้ายสามตัวเลขอะไรนั่นแหละครับหมายเลขนำโชคสำหรับงวดนี้ส่วนรอบกลางเดือนสิบหกพฤศจิกายนรอบๆบ้านท่านเนี่ยบ้านไหนห้องไหนคนเยอะที่สุดบ้านไหนเสียงดังที่สุดไม่ว่าเทศกาลหรือไม่ใช่เทศกาลเขาเปิดปิดประตูเนี่ยธรรมดาไม่ได้ต้องลากต้องดึงกระแทกให้มีเสียงไม่ก็แต่ละวันบ้านนี้คนเข้าคนออกกันคึกคักลองแวบๆไปดูสิครับว่าบ้านหลังนั้นน่ะห้องนั้นน่ะเลขที่เท่าไหร่นั่นแหละหมายเลขนำโชคสำหรับงวดนี้แต่ถ้ามองซ้ายมองขวาดงดานย่านนี้ไม่มีใครดังเท่ากับบ้านฉันห้องฉันแล้วก็ไม่ต้องรีรอเลยครับนำเอาเลขที่บ้านบ้านท่านนั่นแหละไปใช้เสี่ยงโชค แนวทางทำบุญเสริมชะตาอะไรก็ได้เกี่ยวกับความงดงามไม่ใช่ให้ท่านไปปะแป้งวัดนะผมหมายถึงร่วมบุญสร้างกุศลสร้างหรือซ่อมแซมกำแพงแก้วซุ้มประตูวัดร่วมบุญเขียนภาพประติมากรรมภายในวัดภายในวิหารยิ่งถ้าเป็นถาวรวัตถุที่มีความงดงามและขนาดใหญ่จะดีเป็นอย่างมากเหตุผลคือเกือบตลอดเดือนนี้ครับดาวเจ้าเรือนคือดาวศุกร์สถิตเรือนอริดาวศุกร์เป็นตัวแทนความสวยความงามการสร้างบุญกุศลลักษณะเช่นนี้จะทำให้ชีวิตราศีพฤษภมั่นคงสมบูรณ์ฝ่าฟันปัญหาอุปสรรคต่างๆไปได้อย่างสวยงาม ท่านผู้ชมครับถ้าท่านทำงานมาทั้งชีวิตยังไม่รวยสร้างเนื้อสร้างตัวไม่ได้สักทีหรือกำลังมองหาทางออกชีวิตต้องการความมั่นคงผมแนะนำบริการนี้ครับบริการดูดวงวางแผนชีวิตบริการดูดวงที่ไม่ได้เน้นแค่ความแม่นยำเพียงอย่างเดียวแต่แม่นแล้วยังสามารถนำไปใช้ประโยชน์เปลี่ยนแปลงชีวิตท่านสร้างความสำเร็จสร้างความมั่นคงได้จริงอันบ่มเพาะจากความรู้ประสบการณ์การทำงานโหราศาสตร์ฮวงจุ้ยและที่ปรึกษาธุรกิจมากกว่า ยี่สิบ ปีของผมสิ่งที่ท่านจะได้รับจากบริการนี้เก้าข้อใหญ่ๆด้วยกันครับข้อที่หนึ่งท่านจะได้รู้ว่าความสามารถแท้จริงของท่านนั้นคืออะไรนำเรียนว่าหลายท่านไม่รู้ตัวเองเก่งอะไรทำอะไรแล้วดีความสับสนตรงนี้หมดไปได้แน่นอนถ้าท่านเลือกใช้บริการนี้เพราะโหราศาสตร์จะตอบข้อสงสัยให้กับท่านได้สองอาชีพการงานที่ทำแล้วรวยทำแล้วมีความสุขคนเรานั้นทำงานอะไรถ้าอยากทำทำได้หมดแหละครับแต่งานที่ทำแล้วรวยทำให้ท่านมีความสุขต้องเป็นงานเป็นอาชีพที่สอดคล้องกับดวงชะตาดูดวงวางแผนชีวิตอ่านดวงอ่านดาวรู้ได้ทันทีว่าพื้นชะตาท่านทำงานอะไรทำแล้วดีมีความสุขและร่ำรวยข้อที่สามคนเราต่างก็มีข้อเสียแล้วอะไรคือข้อเสียอันสำคัญที่ทำให้ท่านพลาดโอกาสดีๆหลายครั้งหลายคราวรู้ตรงนี้ก็เพื่อนำไปใช้วางแผนเสริมสร้างศักยภาพสำหรับตัวท่านเช่นว่าถ้าท่านพูดไม่เก่งต้องฝึกฝนอย่างไรให้พูดเก่งนำเสนอเป็นข้อที่สี่โหราศาสตร์ตามแนวทางผมนั้นยังเชื่ออีกว่ามนุษย์ทุกคนต่างก็มีกรรมติดตัวสิ่งที่ไม่ควรเกิดความผิดหวังการผิดพลาดและการสูญเสียนั้นเกิดเพราะเจ้ากรรมนายเวรที่คอยดักรออยู่ตลอดเส้นทางชีวิตดังนั้นท่านต้องทำบุญอย่างไรที่จะผ่อนปลนกรรมให้กับเจ้ากรรมนายเวรรับผลบุญกุศลและเปิดเส้นทางชีวิตให้ท่านเดินไปอย่างราบรื่นข้อที่ห้าเลขที่บ้านที่อยู่แล้วดีมีความสุขตามชะตาของท่านต้องเป็นเลขที่บ้านเท่าไหร่ข้อที่หกว่าด้วยศาสตร์ของชื่อนามสกุลอักษรสระวรรณยุกต์ที่ส่งเสริมชะตาสำหรับท่านต้องใช้อักษรสระวรรณยุกต์อะไรขึ้นต้นปิดท้ายกับกำลังดวงดาวกำลังตัวเลขเท่าไหร่บริการนี้ก็จะมีคำตอบให้ท่านครับข้อที่เจ็ดหมายเลขมงคลตามชะตาท่านคือหมายเลขอะไรบ้างข้อที่แปดสีส่งเสริมชะตาสีสำหรับงานมงคลสีสำหรับติดต่อธุรกิจสีสำหรับกระเป๋าเงินที่เก็บเงินและสีสำหรับเก้าอี้ทำงานโต๊ะทำงานซึ่งต้องบอกนะครับว่าไม่ใช่สีประจำวันเกิดที่หลายท่านคุ้นเคยเคยคุ้นแต่เป็นสีส่งเสริมชะตาที่จะส่งผลดีกับชีวิตท่านได้มากกว่าข้อที่เก้านับตั้งแต่วันนี้ชะตาของท่านจะรุ่งเรืองสูงสุดตอนไหนโอกาสดีๆจะผ่านเข้ามาเมื่อไหร่รู้ตรงนี้ทำไมรู้ก็เพื่อเตรียมตัวให้พร้อมเตรียมสร้างความมั่นคง มั่งคั่งและยั่งยืนสำหรับชีวิตท่าน บริการดูดวงวางแผนชีวิต บริการดูดวงที่ไม่ได้เน้นแค่ความแม่นยำอย่างเดียว แต่แม่นแล้วยังสามารถนำไปใช้วางแผนชีวิตเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อความมั่นคงยั่งยืนอย่างแท้จริง ทั้งหมดนี้เกิดจากความรู้และประสบการณ์การทำงานมากกว่า ยี่สิบ ปีของผม อาจารย์สมเจตแสงคำณเวียงกำพู คนเราต่างก็มีจุดเด่นจุดด้อย ดูดวงวางแผนชีวิตจะบอกท่านได้ว่าอะไรคือจุดเด่นและจุดด้อยที่ท่านต้องวางแผนแก้ไข สาม ช่องทางบริการส่งไฟล์เสียงคำทำนายทางไลน์ให้บริการดูพูดใช้บริการพูดคุยสดๆกับผมทางโทรศัพท์ หรือเข้าพบพูดคุยกับผมเป็นการส่วนตัวที่สำนักงานครับ สนใจใช้บริการสแกน คิว อาร์ Code ตามที่ปรากฏตรงนี้ก็ได้ครับ หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปด หก สี่ สี่ ขอขอบคุณสำหรับการรับชม ขอให้ผู้ชมทุกท่าน โชคดีมีความสุขสุขภาพแข็งแรง พบเจอแต่สิ่งที่ดี คนที่ดีตลอดไป สวัสดีครับ